สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งกับการเลี้ยงดูบอนสีนะคะ ดาวมีสูตรดีๆอะไรมาบอกเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และเคล็ดลับที่ดาวจะมาบอกกันวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะเปลือกไข่นะคะ วันนี้ดาวก็เก็บเปลือกไข่ได้ประมาณสัก 20 ฟองนะคะ ดาวก็จะเอามาตากแดดค่ะ วิธีนี้ดาวไม่ได้เอาไปล้างน้ำนะ เปลือกไข่มาแบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะ เอามาตากแดดให้แห้งๆก่อนนะคะ หลังจากที่เราตากแดดจนแห้งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่มาคั่วในเตาแบบนี้ละค่ะ
สำหรับการคั่วนะคะ เราก็จะคั่วให้แค่พอไหม้นะคะ เพื่อที่ว่าเป็นการจัดการกับเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เปลือกไข่ที่ไม่ไหม้เนี่ยจะมีกลิ่นที่แมลงมดต่างๆเนี่ยไม่ชอบค่ะ เราสามารถที่จะเอามาใช้ไล่มดแมลงต่างๆ ที่อยู่กับดินได้ด้วยนะคะ เราก็จะคั่วให้แค่พอไหม้นิดๆก็พอแล้วค่ะ หลังจากที่เราคั่วมาพอเกรียมๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาตำกันเลยค่ะ ก็หาครกนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมถ้ามีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ใส่ทีเดียวเลย ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวล้น ฟังเสียงนะคะ กรอบมากๆ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมอาจจะเอาไปคั่วเสร็จแล้วเอาไปตากแดดอีกแดดนึงก็ได้นะคะ จะได้ แห้งๆป่นๆแบบอย่างของดาวนี่แหละค่ะ อย่าใส่ให้เต็มเลย ทีนี้เราก็ใช้แรงของเรานะคะตำให้ละเอียดเลยค่ะ ยิ่งละเอียดมากนะคะ ต้นไม้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เยอะค่ะ หลังจากที่เราตำป่นจนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่นี่กระมังที่เราหาได้นะคะ อันนี้เราก็เป็นกระมังพลาสติกค่ะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ อีกตัวช่วยของดาวนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ที่เห็นนี่คือถ่านนะคะ ถ่านเนี่ยดาวจะเอามาตำแต่ว่าไม่ต้องป่นมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องป้องกันเชื้อรานะคะ ดูดซับความชื้นได้ดียิ่งช่วงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้กกของเขาเนี่ยไม่ค่อยเน่าด้วยค่ะ อีกอย่างก็คือช่วยเพิ่มธาตุอาหารธาตุคาร์บอนให้กับ ต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ตำเลยนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ่านก็ เราก็ใส่กะกะให้แบบว่าพอดีกับเปลือกไข่ค่ะ ถ่านไม่ต้องละเอียดยิบนะคะ เอาแค่ว่า พอเป็นเนี่ยค่ะ เล็กๆ แค่นี้ก็พอนะคะ เราก็เอาใส่ถ่านผสม คือเอาถ่าน1ส่วนนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราเอาไปคั่ว1ส่วนให้เข้ากัน ให้เท่ากันแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเราใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมผงชูรสลงไป ประมาณนะคะ ถ้าเป็นช้อนก็คือ1ช้อนชาค่ะ แต่ถ้าไม่มีช้อนชาเราก็กะเอานะคะ เอาช้อนโต๊ะนี่แหละกะเอา ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะนิดเดียวก็พอนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ปุ๋ย สูตร ป้องกันเพลี้ยแมลงนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงให้ลำต้นแข็งแรงเพิ่มธาตุคาร์บอนธาตุแคลเซียมนะคะ แล้วก็ยังช่วยเร่งรากให้กับต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ต้นไม้ของเรากันเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะจะเห็นว่า ใบนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงมากแตกยอดพรึบเลยนะคะ ก็เอาสูตรนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่กบลงไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วใส่ก็คุยๆดินหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ ส่วนผสมที่เราปลูกใส่ลงไปเนี่ยลงไปในดินนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย จะเห็นว่าใบเก่าๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเหลืองๆแบบนี้นะคะ ดึงทิ้งเลยนะคะ เนี่ย ดึงทิ้งเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการดึงนะคะ เพื่อที่ว่าใบเนี่ยก้านใบเนี่ยจะได้หลุดถึงข้างล่างแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดนะคะ ถึงเราจะตัดใบเดี๋ยวตรงนี้เขาก็เน่าไปที่โคนอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ดึงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไป อย่างต้นนี้นะคะ ใบเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่เทียบกับมือนะคะ ใหญ่มากๆ อันนี้ก็ ก้านเขาจะต้องแข็งแรงนะคะเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มธาตุแคลเซียมนะคะ คาร์บอน แล้วก็ยังป้องกันพวกเพลี้ยแมลง แล้วก็ความชื้นต่างๆ แล้วก็ควบคุมได้ดีนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ กับเคล็ดลับง่ายๆ กับการทำให้บอนสีของเราเนี่ยงามมากๆ หรือว่าจะอาจจะเป็นพวกไม้มงคลต่างๆ หรือว่าไม้ใบต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้หมดค่ะกับสูตรนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ